สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Benberry และตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมืองพัทยา เราจะพามาร้านยำ 20 บาท
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราต้องกินกี่จานถึงจะอิ่ม 20 บาทจะได้เยอะขนาดไหน เขาขายหรือเขาแจก เขาขายสิ ไปหมุน ไปกันเลย มีโต๊ะว่างไหมคะ พ่อค้าพ่อค้า ทำไมแก้มฉันใหญ่ขนาดนี้อ่ะแก้มใหญ่มากเลย นี่เมนูนะคะ เดี๋ยวเรามาสั่งกันเลย เอาอย่างละหนึ่งก่อน ทรมานแม่ค้า
คลิปนี้เสียงดังหน่อยนะคะ ทุกคนที่ร้านเขาเปิดเพลงค่ะ ราคายำที่ร้านจานละ 20 บาทนะคะ หรือถ้าใครไม่อยากทานจานเล็กจานน้อยก็มีราคาปกติขายเริ่มตั้งแต่ 60 บาทไปจนถึง 100 บาทเลยจ้า วิธีการก็คือเราเขียนลงไปนะคะ ถ้าเราเอาธรรมดาเราก็คือเขียนไปเฉยนี่แหละ แต่ถ้าเราจะเอาจานใหญ่พิเศษเราก็เขียนพิเศษลงไป
แม่ค้าไม่ค่อยสบายปากม่วงเลย
เดี๋ยวใช่เหรอ
วันนี้ปูม้ามีไข่นะครับ เดี๋ยวแกะโชว์ให้ดูนะครับ
เดี๋ยวเบนพาไปดูตรงด้านหน้าร้านกันบ้างนะคะทุกคน วิธีการทำของยำที่นี่นะคะ เขาจะเรียงเครื่องแล้วก็ตักราดด้านบน อย่าถามว่ามันเข้าเนื้อไหมมันเข้าค่ะ เพราะว่าเราเอาไปถ้ามากลัวมันไม่เข้าเราก็คลุกเองก็ได้นะคะ ไม่ต่างกัน อันนี้เบนเริ่มเปิดไมค์นะ เดี๋ยวเบนพากย์เสียงเอา <laughs> นี่ค่ะ ด้วยความที่มันจานละ 20 บาทนะคะ แล้วก็มันไม่มากเงี้ย เขาก็จะเอาผักเรียงด้านล่าง นี่เป็นข้าวโพดนะคะ ร้านนี้จะเน้นข้าวโพดค่ะ แล้วพี่เขาก็จะเอาไปเสิร์ฟนะคะ มันก็จะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือเหมือนแบบ ยังไงอะได้กินอย่างละเล็กอย่างละน้อยอย่างเงี้ยสำหรับคนที่มาแล้วอยาก เพิ่มความอลังการหรือว่าหลายๆยำอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เขาจะ อันนี้คืออะไรทำไมเขายำ อ๋อ ยำวุ้นเส้น อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นนะคะ ใส่ไก่สับ เขาก็จะยำในนี้เพราะว่าวุ้นเส้นอะมันต้องเป็นอะไรที่เข้าใช่ไหม นี่ 20 บาท เช่นกัน แล้วพี่เขาก็จะเสิร์ฟเดินเสิร์ฟจนเป็นลมกันไปข้างหนึ่งเลยจ้านะคะ 20 บาทเดินไปแล้ว ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าเขามาขายอะไร 20 บาทจะได้กำไรไหม ช่วงโควิดอ่ะ เขาไม่ได้ออกตลาดใช่ไหม ปกติเขาจะขายของที่ตลาดนัด แล้วก็ร้านข้าวแกงตรงเนี้ยขายอยู่แล้ว เขาก็ร่วมกันนะคะทำอาหารแจกชาวพัทยา ช่วงที่คนแบบตกงานกันเยอะๆอ่ะเขาก็จะแจกอาหารทุกวันประมาณ 40 กว่าวันอ่ะที่เขาแจกอยู่ช่วงนู้นนะคะ ตอนเนี้ยก็คือมาเปิดร้านอันนี้ขายถูกๆแบบใครจะมาทานก็มาทานได้ เขาเรียกว่าราคาโควิด ตอนนี้เขาหยุดวันพุธเขาก็เห็นเขาไปแจกอยู่นะคะทุกคน ใครอยากจะสมทบทุนสนับสนุนค่าอาหารอะไรอย่างงี้ก็ เอามาบริจาคที่เขาได้ เห็นเขาเอาข้าว เอาขนม เอาน้ำไปแจกที่ชายหาดนะคะ แล้วก็มีคนมา ต่อคิวเอาอยู่ ถ้าใครอยากจะ ติดตามพี่เขาก็พิมพ์คำว่าก๊อฟพัทยานะคะ จะเห็นพี่คนนั้นอะพี่คนที่เป็นทอมนะคะ ก็คอยติดตามได้ เวลาเขาภาพบรรยากาศแจกข้าวแจกน้ำอะไรเงี้ยเขาจะลงประมาณวันพุธนะช่วงเนี้ย อาหารทะเลหรือว่าเครื่องยำต่างๆ เขาจะเก็บไว้ในถังน้ำแข็งตรงนี้นะคะ ปิดแล้วพี่เขาก็จะเดินมาหยิบเอานี่ค่ะ เห็นไหม นี่กุ้ง 20 บาทก็จะได้กุ้งประมาณ 2 ตัวนะคะ ถ้าใครอยากกินกุ้ง 10 ตัวก็สั่งสัก 5 จาน เดี๋ยวเราไปดูปริมาณยำกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เป็นยำปูอัดก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน ยำกุ้งก็จะได้กุ้ง 2 ตัว เรามาดูยำที่เป็นสั่งนะคะ อันนี้ยำแซลมอนก็ 20 บาทเหมือนกัน นี่ยำหอยนางรมใส่มาประมาณนี้เลยนะคะ ด้านล่างจะเป็นผักนะคะ ทุกคนเป็นผักเป็นข้าวโพด ยำกุ้งสด ก็กุ้ง 2 ตัวนะคะ อันนี้ยำทรินไก่ ทรินไก่ก็ประมาณนี้นะคะ ยำลูกชิ้นปลา อันนี้แนะนำเลยได้เยอะ ยำหอยแครงก็จะใส่มาทั้งเปลือกทั้งตัวแบบนี้นะคะ หอยแครงราคาค่อนข้างสูงเนาะ เขาก็เลยใส่มาแบบนี้ อันนี้เป็นหนวดหมึกกล้วยนะคะ จะเป็นน่าจะหมึกฟรีดอ่ะ อันนี้ยำหมูยอ ยำไส้กรอกหมู นี่ยำแซลมอนอีกจานหนึ่งนะคะ นี่ก็ยำกุ้งสดค่ะ มาเรามาลองชิมกันเลย
โอ้จุยจุยจุย มาเดี๋ยวให้เฟียชิม อืม ต้องออกเผ็ดหน่อยแหละ เรามีของหวานรอแล้วเนี่ย
อันนี้ยำแซลมอนนะครับ20 บาท น่ารักเชียว มัน
เอาแซลมอนก็มันดิ
<laughs> หอยตัวเล็กๆ น้ำยำจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะ เผ็ด
ปลาหมึกนี่ขายยากมากเลยนะ เพราะว่าการดูแลเก็บรักษามันจะยาก
มาถึงตาเบนแล้วนะคะ เดี๋ยวเบนจะชิมนี้ก่อนยำลูกชิ้นปลานะคะ มันค่อนข้างจะได้เยอะอยู่นะลูกชิ้นปลา มาเลยจ้า น้ำยำของที่นี่จากที่ชิมนะคะ จะออกเผ็ด เค็มเปรี้ยวหวานก็ถือว่าอร่อยอยู่นะคะ ถือว่ารสชาติดีเลยทีเดียว ยำหมูยอเป็นว่าชิ้นมันบางเกินไปนะคะ เนี่ยทุกอย่างที่เป็นผักอ่ะ เขาจะซอยยิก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 มากเลย ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าทานง่าย
มา แซ่บๆซีดๆเริ่มเผ็ดแล้วเนี่ยกินแบบเปรี้ยวเผ็ดเลย
ปูแป้นค่ะ เคยเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นปูทะเลนะคะ หน้าเนี้ยจะเป็นหน้าปูแป้นไข่ลอย เขาก็จะเอามาตักขึ้นมาขายนะคะ เนี่ยมันคล้ายๆปูนาเลยนะ ตัวเล็กๆ แต่เขาเน้นกินปูแป้นไข่กันนะจ๊ะ สีส้มเหมือนปูนาตัวเล็กๆด้วย
เหมือนปูนาเลย
และเมนูยำไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกที่นี่ค่อนข้างจะเป็นเหมือนอร่อยนะ อย่างดีอยู่ ถ้าใครอยากจะมาชิมร้านนี้นะคะ ร้านนี้ตั้งอยู่ถนนพัทยาสาย 3 ใกล้ๆแยกพัทยากลางค่ะ มาได้เลย ช่วงนี้ร้านเขาจะปิดวันพุธนะคะ เดี๋ยวเป็นปักหมุด แมปให้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง Benberry ค่ะ